สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม สวัสดีตอนค่ำค่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้ก็เกือบทุ่มแล้วเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะจินตนาจะลงแนวทางค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยของพี่ฝนวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะจินตนาเพิ่ง รู้สึกดีค่ะ ดีแล้วค่ะ คุณผู้ชม ก็แต่ก็ยังไม่เต็มที่ค่ะ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอได้อยู่ค่ะ คุณผู้ชม ก็ไม่นิ่งดูดายค่ะก็จะฟ้าวลงแนวทางให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะจะได้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งในท่านค่ะ แนว แนวทางของพี่ฝนค่ะคุณผู้ชมงวดที่แล้วเพิ่นให้มาเก้าตัวเดียวค่ะ บนล่างเข่าทั้งบนทั้งล่างค่ะคุณผู้ชม ของพี่ฝนค่ะ ผู้ใดที่ติดตามพี่ฝนอยู่ก็จะเห็นแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะเนาะจาก หลายๆช่องค่ะ ที่พี่ฝนวางแนวทางให้ค่ะ แบ่งปันมาให้ค่ะคุณผู้ชมก็จะได้เห็นเนาะค่ะเนาะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีช่องจินตนาด้วยค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขแบบเดียวกันทุกช่องค่ะ แต่การอธิบายอาจจะบ่เหมือนกันเด้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าจินตนาเป็นคนจำเร็วลืมไวค่ะคุณผู้ชมจำง่ายลืมไว บางทีจำมาแล้วไม่พูดรีบไม่ไม่ไม่รีบพูดมันก็จะลืมเนาะค่ะจะเป็นก็เลยอาจจะไม่ชัดเจน แต่ก็หาข้อมูลเอาค่ะคุณผู้ชมจินตนา รอโค้งสุดท้ายก็ได้ค่ะเดี๋ยวจินตนาจะอธิบายอีกที่นึงเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะแนวทางของพี่ฝน ที่ผ่านมาเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนา หรือว่า เป็นรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชมแนวทางอื่นพี่ฝนจะไม่ทำค่ะ เพราะมันวุ่นวายแล้วก็ทำให้ ออกมาไม่ชัวร์นะคะเนาะเหมือนกับแบบ อ่าหลายไปเนาะค่ะเหมือนกับ มันหลายโพดไหมคะคุณผู้ชมเหมือนใหญ่ไปซื่อๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เฮ็ดให้แนวทางแข็งๆมาให้ หนักๆแน่นๆมาให้แค่สองแนวทางค่ะ อ่ามีลาวพัฒนากับ รัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชมมีสองอย่างนี่ค่ะที่เป็น คำนวณให้มาเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางมาจากการคำนวณค่ะคุณผู้ชม ให้มาเป็นแนวทางค่ะ แนวทางรัฐบาล แนวทางไปเบิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เป็นแนวทางเอาไว้ดู ดูเอาไว้วิเคราะห์ค่ะคุณผู้ชมว่ามันจะไปทิศทางคือเพิ่น ให้เฮามาบ่จังซี่นะคะเป็นแนวทางแบบนั้น ค่ะคุณผู้ชมเบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาค่ะก็ เบิ่งให้ม่วนให้เพลินก็แล้วกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะอย่าเบิ่งให้เครียดอย่าเบิ่งให้เป็นจริงเป็นจังค่ะค่ะคุณผู้ชมเบิ่งให้ม่วนเบิ่งแล้วก็แค่จำไว้แล้วก็ไปวิเคราะห์ค่ะคุณผู้ชม ว่ามันจะเป็นคือจังเพิ่นให้มาบ่สินะคะวิเคราะห์เอาค่ะคุณผู้ชมวิเคราะห์ด้วยกันเพราะว่าตัวเลขมาวางให้เห็นแล้วค่ะว่าเป็นตาเป็นตาไปได้บ่เฮาไปหยิบจับสลากกินแบ่งตาผิดหวังบ่ ค่ะก็คุณผู้ชมกับเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าไปในทางที่ทิศทางเดียวกันกับเพราะว่าถ้าใจเรารักเราชอบค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยมันสิมาตัวใด ค่ะ อ่าเป็นแต่หาสลากกินแบ่งทันบ่สิเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะก็คิดเบิ่งเอาค่ะเพราะว่าเพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะถึงจะลงช้านิดนึงแต่ก็คงทันอยู่ดอกค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าจินตนาก็เห็นลอตเตอรี่ก็ขายกันอยู่เนาะค่ะเนาะยังเกลื่อนอยู่ คิดว่าคงมีค่ะงวดนี้เพิ่นก็ให้มาแบบเน้นๆค่ะคุณผู้ชมเม็ดเดียวตัวเดียวค่ะแล้วก็จะมีโค้งสุดท้ายสรุปให้ตัวเลขน้อยลงอีกที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมหรือว่ายังไงก็ติดตามไปเบิ่งก่อนเด้อค่ะคุณผู้ชมติดตามช่องจินตนา Channel ไว้ก่อนค่ะเพื่อจะได้เห็นว่าเพิ่นจะมีแนวทางโค้งสุดท้ายมาให้คุณผู้ชมเบิ่งอีกบ่จังซี่นะคะคุณผู้ชมตอนนี้จินตนายัง <laughs> ลืมค่ะคุณผู้ชมบอกกับเพิ่นไว้แล้วแต่ว่าก็ลืมค่ะว่ามีหรือบ่มีเนาะค่ะเนาะแต่ถ้ายังไงอ่ะถ้ามีก็ลงให้คุณผู้ชมอีกคือเก่าค่ะ บ่ทิ้งบ่ปากันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะไปด้วยกันค่ะ รักในทางเดียวกันกับไปนำกันนี่ละบ่ทิ้งกันค่ะคุณผู้ชม อ่าเผื่อมีอะไรดีๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าเทื่อให้โชคให้หมานกันได้ค่ะแต่ขอให้คุณผู้ชมจงเบิ่งแนวทางอ่าแล้วก็วิเคราะห์ไปนำกันก็แล้วกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะตัวเลขแนวทางได้มา จากการคำนวณค่ะ มันก็มีเขามีหลุดเด้อค่ะคุณผู้ชม พิจารณาเอาค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมค่ะจินตนาเว้าหลายๆมาแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะก็ บ่อยากให้คุณผู้ชมต้อง ผิดหวังค่ะ ก็เลยต้องเว้าค่ะคุณผู้ชมเว้าให้มันอ่า ถึงเวลานำเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้คิดนำค่ะได้วิเคราะห์นำเพื่อเพื่อเผลอลืมเนาะค่ะเนาะเหมือนเตือนกันนะคะคุณผู้ชมด้วยเจตนาดีด้วยหวังดีค่ะเตือนกันไว้บ้างเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เตือนความจำเตือนสติกันค่ะ ถ้าเทื่อโอ้ยมั่นใจนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเพราะว่าการลงทุนคือความเสี่ยงเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด้อค่ะคุณผู้ชม ใช้วิจารณญาณทุกครั้งค่ะเพราะว่า แนวทางไม่มีใคร แม่นตลอดไปค่ะมีหลุดค่ะคุณผู้ชมถามว่าหลุดบ่อยไหมถ้าหลุดไม่บ่อย ติดตามเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ถ้าหลุดบ่อยแต่ถ้าเข่าเข่าหนักก็ซ่อมๆไปนำค่ะคุณผู้ชมอย่าไปจริงจังมากค่ะแค่แค่ อ่าเบิ่งไปนำซ่อมไปนำค่ะพิจารณาไปนำค่ะมันจะได้ม่วนเนาะค่ะเนาะเบิ่งให้ม่วนให้เพลินค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอาค่ะเดี๋ยวไปดูแนวทางกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวจินตนาจะ อ่า ต่อไปก็จะลงของอาจารย์ ของพ่อแต้มเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ผู้ที่ติดตามพ่อแต้มอยู่ในช่องพ่อแต้มอะค่ะกะอยู่ในช่องจินตนาก็มีค่ะคุณผู้ชมพ่อแต้มก็แบ่งปันมากคือกันค่ะ จินตนาก็จะได้ลงคลิปเพิ่นต่อจากของพี่ฝนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวลงของพี่ฝนนครพนมเสร็จแล้ว จินตนาจะลงของพ่อแต้มในคืนนี้ค่ะ แล้วก็ตื่นเช้ามาจินตนาก็จะลงแนวทางของผู้ใหญ่ใจดี เซียนกุดจับนะคะ คุณผู้ชมยังบ่ลงครบเลยค่ะ เหลืออีกเพียบด้วยค่ะ คุณผู้ชมของแม่สว่างก็มาแล้วค่ะ ของแม่สว่างก็เข้าทุกงวดเหมือนกันค่ะ แล้วก็สามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกค่ะกลับกลับมาแล้วค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ของคนตระกูลแสนสุขก็มาแล้วค่ะ คุณผู้ชมลงเขียนไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ พร้อมที่จะเอาออกให้คุณผู้ชมได้ดูกัน แต่ว่าก็คอยและค่อยๆไล่ไปเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะติดตามไปเด้อค่ะอ่าค่อยจอบเบิ่งเอาค่ะ คุณผู้ชมว่าจะลงในมือใดสินะคะ แต่แน่ๆที่แน่ๆก็คือลงคืนนี้ของพี่ฝนกับของ พ่อแต้ม ถ้ามีเวลาพอจะลงของผู้ใหญ่ใจดี แล้วพรุ่งนี้จะลงของแม่สว่างค่ะ ผู้ติดตามแม่สว่างอยู่เขาทุกงวด ตัวเลขไม่เยอะเหมือนกันค่ะกะ ค่อยเบิ่งไปน้ำกันเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เอาไปดูตัวเลขกันเลยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะพี่ฝนนครพนมให้มาค่ะ วันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ คุณผู้ชม ค่ะแนวทางรัฐบาลไทยของพี่ฝนค่ะ ให้มาเพื่อเป็นแนวทางนะคะ คุณผู้ชมคะ แนวทางรัฐบาลไทยบนค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ล่างด้วยค่ะ อ่า บนพี่ฝนให้มางวดนี้ค่ะ เม็ดเดียวคือห้าค่ะ คุณผู้ชม วิ่งลูดห้าเลยค่ะ คุณผู้ชม งวดที่แล้วเพิ่นกะให้วิ่งลูดเก้านะคะ คุณผู้ชมค่ะผู้ที่ลูดก็อาจจะได้เนาะค่ะสมหวังเนาะค่ะคุณผู้ชมทั้งบนทั้งล่างเนาะแล้วงวดนี้ยังมีเก้าอยู่ค่ะ คุณผู้ชมเก้ากับแปดไปล่างค่ะ แต่วิ่งบนห้าค่ะ คุณผู้ชม ห้าเป็นห้าอะไรนั้น จะเป็นเลขอะไรที่หาซื้อยากไหมคุณผู้ชมเบิงเอาเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พี่ฝนให้มาแล้วงวดนี้ค่ะ ให้ไปดูเป็นแนวทางไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชมบนให้มาวิ่งลูดห้าก็แต่จับคู่ให้แค่สามคู่ค่ะ คุณผู้ชมที่คิดว่านะคะ มันจะมาคิดว่า ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบสามตัวนี้ก็ลูดเอาเองค่ะ คุณผู้ชมห้าเม็ดเดียวค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม เน้นห้าสองค่ะ คุณผู้ชม เน้นที่ห้าสองค่ะ แล้วก็ล่างค่ะให้มา วิ่งลูดเก้าและแปดค่ะ เก้าและแปด เก้านี้มาแทบทุกงวดค่ะ คุณผู้ชม เก้าจะมาอีกไหมค่ะ คุณผู้ชมวิเคราะห์ไปนำกันเด้อค่ะ แนวทางมีเขามีหลุด แนวทางได้มาจากการคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูให้เพลิดเพลินค่ะ คุณผู้ชมตัวเลขแนวทาง ได้มาจากการคำนวณค่ะอ่ากับบรูว่าคือกันว่ามันจะเข้าจะหลุดเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะถ้าเลขตัวเลข อ่าสมหวังก็คือ ถ้าตัวเลขเข้าตามที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะกะขอบคุณผู้เพิ่นให้มาแล้วก็ดีใจนำคุณผู้ชมที่ ได้ตัวเลขแนวทางดีๆไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแต่สำหรับถ้าตัวเลขไม่เข้าค่ะจินตนาก็ กราบขออภัยขอโทษแทนพี่ฝนไว้ก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะที่เอามาให้ดูแล้วตัวเลขไม่เข้าอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมมันก็มีอยู่แค่สองอย่างค่ะคือมีเข้าและหลุดนะคะคุณผู้ชมแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันด้วยค่ะว่าจะเข้าจะหลุดก็เลยให้มาแค่เป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชมแนวทางเพื่อให้ได้วิเคราะห์วิเคราะห์ตัวเลขไปด้วยกันว่าคุณผู้ชมชอบไหมถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะคุณผู้ชมไม่มีคำอื่นใดๆถ้าชอบนะคะก็ ดูตามนี้ก็แล้วกันค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ล่างค่ะคุณผู้ชมให้มาเก้ารูดเก้าและแปด เก้าและแปดเป็นตัวรูดแต่พี่ฝนจับคู่ให้ค่ะเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ค่ะคุณผู้ชม เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่เน้นเก้าสี่ล่างค่ะคุณผู้ชม อ่าเก้าสี่ล่างจะมาไหมค่ะคุณผู้ชมก็ ไปหาซื้อสลากกินแบ่งเผื่อไว้เด้อค่ะอ่าเผื่อบางที่ว่า อ่าหาซื้อบ่ทันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าจินตนาก็ลงให้ช้าเหลือเกินค่ะพี่ฝนให้มาตั้งหลายมือแล้วเนาะค่ะอ่าด้วยที่ว่าไม่สบาย สี่ห้า วันติดกันกะว่าจะลงไว้ก่อนแล้วแต่ว่า บ่ไหวอีหลีค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้ก็รู้สึกว่า ต้องๆไปจักหน่อยนึงค่ะเพราะว่ากินยาแล้ว เหมือนกับยังอยากทำงานค่ะก็เลย หลงๆลืมๆแน่ค่ะเว้ากับติดๆขัดๆจักหน่อยค่ะคุณผู้ชมทั้งอากาศร้อนเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเอาค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะเดี๋ยวจินตนาจะให้เบิ่งของงวดที่ผ่านมาค่ะ อันนี้พี่ฝนให้มา โค้งสุดท้ายแต่ว่าก็ก่อนก่อนโค้งสุดท้ายอยู่ค่ะล่างกันบนค่ะคุณผู้ชมอันนี้ให้มาล่างกันบน เฉียดนิดเดียวนะคะคุณผู้ชมตีลังกาหกเป็นเก้าก็ได้ค่ะคุณผู้ชมถ้าภาษาบ้านเฮาวาเนาะค่ะเนาะตัวกันตีลังกาก็ได้อ่าหกเป็นเก้าก็ได้อย่างนี้นะคะคุณผู้ชม ห้าเนี่ยห้าแปดค่ะคุณผู้ชมจินตนากับฟาวไปหาจับไว้อยู่ค่ะแต่ก็หลุดไปค่ะคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะคะแค่หลุดอ่าก็มีหลุดมีเดินดีค่ะคุณผู้ชมมีเข้า เหมือนกันค่ะแล้วก็เพิ่นไหมาตอนมือสุดท้ายเลยพอดีอีกค่ะนอกจากโค้งสุดท้ายลงไปก่อนแล้วแล้วก็ยังมีโค้งสุดท้ายมาเก้าเม็ดเดียวบนทั้งล่างค่ะคุณผู้ชมบนกันล่างค่ะสุดท้ายก็ไปทั้งบนทั้งล่างแต่จับคู่ให้ไม่เข้าแค่นั้นเองค่ะคุณผู้ชม จับคู่ให้ไม่ถูกแค่นั้นเองค่ะนี่แหละค่ะคือแนวทางนะคะคุณผู้ชมค่ะงวดนี้แคปหน้าจอค่ะจินตนากับหวังว่างวดนี้คงจะสมหวังเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายค่ะคุณผู้ชมขอให้คุณผู้ชมจงมันๆปังๆลำๆรวยๆทุกคนเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณพี่ฝนค่ะที่ให้แนวทางมาจากการคำนวณ แบ่งปันมาให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แบ่งปันด้วยน้ำใจค่ะ น้ำใจคนไทยหลั่งไหลถึงกันทุกท่านทุกคนค่ะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมมันๆปังๆ ขอบคุณที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอบคุณแล้วก็ด้วยใจค่ะ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ